ไหมมา
โอ้ยไม่เอา
เอามาที่เสิร์ฟ โอ้โห
โอ้
เสิร์ฟไหมเสิร์ฟไหมเสิร์ฟไหมดิ
อ่อนว่ะ
เอาไหม เฮ้ย อย่าตบเฮ้ย อะไรวะ
ฟอร์มฟอร์ม
ฮะ
ฟอร์มเว้ย
อ๋อฟอร์มโอเค
เออ
โอ้ยมาให้เขาเสิร์ฟหมดแล้วคนละสองลูก เอานะ เอา เฮ้ย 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 เฮ้ยมีตบมีตบ มีตบหลายกาด โอ้ยเอ็งเสิร์ฟเอ็งเสิร์ฟฮะ
เฮ้ย
ให้ลงนะ ให้ลงนะอ่าเด้อ อ่า อุ้ย มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย มา คนละสองลูก โอ้
มาเอาจริงแล้วเขาไม่อ่อนให้เองแล้ว
เอา เฮ้ยโอ้โห
โอ้ บอกแล้ว
บอกอะไร
เมื่อกี้เองหรือเขา
เอ็งเสิร์ฟ เฮ้ย ว้ายโดนมือ เฮ้ย
อ่อนไหวเองอ่ะ
ฮะ มาที่ไม่ตบกระบุญแล้วโอ
เฮ้ย้
มาคนละสองลูกหมดแล้ว เจอเอ็งเจอลูกเสิร์ฟแน่ โอ้ยมา
เอาใหม่มา โอ
โอ้
ย้
ยฮะ เฮ้ย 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 เสิร์ฟมา เฮ้ย
อืม
อีเอ้ย ฮะ
ไม่ เกะกะเสื้อว่ะ
โอ้ยพอละสองนาทีกว่าละ